เดี๋ยวดูกันตอนลงรถไฟ ตอนนี้เราก็กับ
จอง กำลังจองแท็กซี่ครับแต่ว่าลืมปักหมุดครับ
จองแท็กซี่
ไอชิบหาย
นี่ครับเป็นสถา บรรยากาศสต็อกโฮล์มให้เพื่อนๆดูครับผมจากในรถแท็กซี่ นี่ครับผมตรงนี้ เรือจอด รออยู่ครับ
ก็จะเป็นเรือที่ เรือไบเกอร์จองเรือลำนี้ไว้ครับ
นี่ ใช่ครับ
ไปหาเบียร์กินครับ
โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้ ก็
Don't wanna sleep in, cause I got something to prove. I gotta take what I
ครับสวัสดีครับเพื่อนๆพบกับ Bell Biker นะครับผมกับคุณบาสไบเกอร์นะครับผมกำลังนอนนะครับผมตอนนี้เราก็กำลังเดินทางไปสต็อกโฮล์มนะครับผมนี่ครับผม ไปสต็อกโฮล์มไม่รู้เพื่อนๆเห็นหรือเปล่า เดินทางไปสต็อกโฮล์มไปขึ้นเรือที่นั่นนะครับผมเราก็จะเดินทางไปเที่ยวฟินแลนด์แล้วก็ไปเจอเพื่อนๆบิ๊กไบค์ เอ่อกลุ่มของเรานะครับผม ก็มากันหลายคนประมาณยี่สิบกว่าคนนะครับผมก็ไปดูกันว่าจะคึกคืนขนาดไหนนะครับผมการเดินทางเราจะเป็นไงบ้างผมก็จะถ่ายทุกช็อตให้เพื่อนๆได้ดูแล้วใครจะโดนเผาบ้างนะครับผม
เก็บแรงครับ ช่วงนี้เก็บแรง เดี๋ยวเมา
เดี๋ยวเมาครับผมต้องหลับครับผมคุณบาสไบเกอร์เมื่อวานนี้ทำงานทั้งวันครับผม ก็เลยไม่ได้หลับไม่ได้นอนนี่ก็จะพยายามนอนนะครับผมจริงๆเราก็อยากกินเบียร์แต่กินไม่ได้ เพราะว่าอายคน คนเต็มรถเลยครับผมนี่ครับผมบรรยากาศ โอ้โห นี่ครับผม ถึงสถานีแล้ว
ไม่ท่านมึงเลย ครึ่งชั่วโมงครึ่งชั่วโมง
โอ้ ใกล้แล้วครับเพื่อนๆใกล้แล้วอีกประมาณครึ่งชั่วโมงครับผม
ไก่ตายฮะ หิวเบียร์
ผมก็หิวข้าวบ้านในหิวเบียร์โอ้
มือสั่นเลยเนี่ย
โหลงแดงลงแดง นี่ครับผม บรรยากาศข้างนอก ในสวีเดน นั่งรถไฟครับผม รถไฟวิ่งประมาณความเร็วประมาณพันกว่ากิโล รถไฟวิ่งไวมาก สุดจัดครับ เหลือไม่เอ้ยเหลือไม่กี่สถานีก็ฮอดแล้วครับ
ครึ่งชั่วโมงพอดี
ครึ่งชั่วโมงครับผม โอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวดูกันตอนลงรถไฟ โอเคครับเพื่อนๆได้ถึงสถานีเรียบร้อยแล้วนะครับผมตอนนี้ผู้คนก็กำลังแย่งกันลง เอ่อรถไฟนะครับผม คุณถ่ายผมผมถ่ายคุณนะทุยยังวะเนี่ยผมผู้คนก็กำลังลงนะครับผม
วุ่นวาย
วุ่นวายครับผมนี่คือสถานี
ตอนนี้กินเบียร์ได้ยังครับ
สถานี ใต้ใต้ดิน
จะได้กินเบียร์แล้วโว้ย
จะถ่ายดีๆไม่ได้ครับต้องมีบงมีเบียร์ คุณบาสก็ เตรียมตัวลง จากรถไฟ เพื่อจะไปกินเบียร์ครับผม
เบียร์ก็เย็นแล้วนะ หายเย็นแล้ว
เดี๋ยวผมเดี๋ยว ก็จะเตรียมตัว
จัดหมวกนะ
ลง นี่ครับรอแล้วรอแล้ว รอแล้ว นี่ครับผม ผมแนะนำให้คุณไปเคนล้อนะครับผม ถ้าจะเสียงดังขนาดนี้
สู้โลกไปไม่ได้หรอกไอ้ โคตร
ส่วนล้อคุณบาสก็ตั้ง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 โอ้โห ผู้คนก็ กำลังลงรถไฟนะครับผม
เราก็ตีตั๋วกลับด้วย
ถึงแล้วก็ ตีตัวกลับ
โอ้ย เงินล้านครับ
กระเป๋าเงินล้านครับผม
เสื้อผ้าเขา
มีแต่เสื้อผ้าเสื้อผ้าตัวเองมีสองตัว โอ้โห
เฮ้ย ใจเย็น ท่านในลงอยู่
เฮ้ยเปิดทำ
เข้าไปก็ได้
เอาแล้ว ไอโดตักตัก โอเคครับผม
นี่อย่างเงี้ยเนี่ย เออ
กระเป๋าก็ หลายเติบครับ ครับผมในที่สุดก็ถึงสต็อกโฮล์มคุณบัสจะได้กินเบียร์แล้ว
โอ้สักทีเถอะนะ รอโอกาสนี้มานานแล้ว จะฉัน
ใจเย็น
ไปเลยเราตามไป อุ้ยเกือบหลุดไอ้
เดี๋ยว เดินไปครับผมนี่ก็จะไปเจอเพื่อนๆฟินแลนด์นะครับผม
ตอนนี้ก็ถึงสต็อกโฮล์ม นะครับตอนนี้ก็ถึงสต็อกโฮล์มแล้วเรียบร้อยครับ คนก็ทยอยออกนะครับผม
ข้างบนนะครับ
เนี่ยฮะ Bell Biker เดี๋ยวเราขึ้นลิฟต์ตรงนี้ก็ได้เดี๋ยวรอลิฟต์ครับ โอเค เดี๋ยวให้เขาไปก่อนรอรอบหน้าครับผม Bell Biker ครับจะไปเล่นสกีที่ไหนครับเนี่ย
ผมก็จะไปโคลุมเหนือ
โอ้ เออเบอร์บิ๊กหรือเปล่าเนี่ย
รถไฟสีแดงของเรา ตอนนี้เราก็กับ
จองนี่ กำลังจองแท็กซี่ครับแต่ว่าลืมปักหมุดครับไอชิบหาย
จองแท็กซี่ เมื่อกี้เสีย
เขาไปถึงท่าเรือแล้วครับ
เมื่อกี้เสียไปเจ็ดสิบห้าคน โดยความเซอะของคุณบาสนะครับผมตอนนี้ก็กำลัง
รอครับ
รอครับผมใช้แอปหาแท็กซี่ครับผม
อ้าวรับแล้วครับไอ้มักซ์มาแล้วกำลังขับรถมาครับ
นี่ครับผม่
นี เร็วๆกูหิวเบียร์เร็วๆอ่า
กำลังมาครับผม
เลี้ยวรถกลับครับมันจะมารับเราตรงนี้เลยนะครับ
เดี๋ยวเราคอยดูว่าเขาจะมาถูกหรือเปล่าครับผม
โอเคครับลุ้นครับผม
ประมาณสามนาทีครับผม
มันมารับปั๊บแล้วเราจะไปไหนครับ
สามนาทีครับผม เดี๋ยวเราก็จะไปท่าเรือครับผม
มันใส่ไปยังอ๋อถูกต้องแล้วเนี่ยนี้ฟูแล้วก็ไปท่าเรือ ถูกต้องครับรอบนี้ครับ
เมื่อกี้คุณบาสทำ
เมื่อกี้กดเอาเงินให้เขาฟรีครับ
เจ็ดสิบห้าคน
เจ็ดสิบห้าคนเฮ้ยแต่ก็โอเค
ค่าโง่
ค่าโง่ครับ โง่วิลีไอ้เสือ
โอ้โห ถูกถูกถูกวะดิ เป็นไงล่ะก็แต่ก็ถูกอยู่ดีครับผมเพราะว่าอันนี้ก็สี่สิบก็เมื่อกี้ก็ร้อยร้อยหนึ่งรวมกับเมื่อกี้ โอเคครับผมเดี๋ยวรอรอแท็กซี่ว่าเขาจะมารับถูกไหมน่าจะคันนี้เปล่าไม่น่าจะใช่
เร็วๆครับหิวเบียร์ ไม่ใช่ครับ
ครับผม มาแล้วครับผม
ไม่ใช่มัด
นี่ครับผมคันนี้ครับผม ตามเวลาแอปบอกเลย โอเคครับ
ให้ให้
ขึ้นรถครับผม เฮ้ยเฮ้ย ยะ นี่
Tio minuter dit, då?
นี่ครับผม
Ja, tio minuter, okej.
อยู่ในแท็กซี่แล้วเดี๋ยวเราจะมุ่งหน้าไปท่าเรือนะครับผม ไป
แบบนี้ครับแจ่มใส
ถ่ายบรรยากาศสต็อกโฮล์มให้เพื่อนๆดูครับผมจากในรถแท็กซี่ นี่ ไม่ค่อยเห็นหรอกครับ ท้องฟ้าแจ่มใสนะครับ
BELL BIKER แล้วก็ตัดยาวๆครับตัดยาวๆครับตัดคลิปยาวๆนี่ครับ ตึกใครมาก็ต้องเดินมาชม ส่งลงลงลงไป
นี่แหละเมืองหลวงของสวีเดนนะครับผม นั่งรถไฟ
เจอกันตอนเข้าเรือครับ
นั่งรถไฟมาเกือบสองชั่วโมงนะครับผม
ลืมกดเมื่อกี้
สวยอีกแล้ว
โอ้โหเอาครับใหม่ครับ
ผม คุณคุณบาสผมว่าช่วงนี้ซื้อผมว่าไม่ได้กินเบียร์นะครับ
กูโม่ตั้งโดนไอ้จัดบ่ได้เบ้า โอ้
โอ้
หลบเมื่อกี้ท้ายบอกงามเลยเนี่ยตึกงามๆเลย
โอ้
สวัสดีครับตอนนี้เราก็กำลังจะเข้าท่าเรือแล้วครับ นี่ครับผม มุ่งหน้าสู่ประเทศฟินแลนด์ครับผม วิกิ้งไลน์ จริงๆก็มีรถบัสให้วิ่งนะให้นั่งนะแต่เราไม่ครับ ชอบความสะดวกครับ แล้วก็ความ <laughs> ไวครับ
ความโง่
แจ๋วครับ
จริงๆก็เสียห้าสิบกว่าคนครับผม แต่เสียค่าโง่ไปอีกเจ็ดสิบห้าคน
โอเคเราสู้
โอเคครับเพื่อนๆถึงท่าเรือแล้วครับผมนู่นเราจะมองเห็นเรือครับผมแต่น่าจะไกลเติบ โอเคครับผม ก็
ต้องเข้าทางไหน
เราต้อง ไม่รู้ว่าจอดมองไหนครับผมเรือก็ บรรยากาศก็ท้องฟ้าแจ่มใสครับผม
เข้ามาประเทศไหน
อันนี้ก็ประเทศช่วย โอ้อยู่สวีเดนยังอยู่สวีเดน
โอ้
เราก็จะขึ้น เรือยอชต์ไปประเทศฟินแลนด์นะครับผม
เอายึดปาดมาเลย
นี่ครับผมนี่ เรือจอด รออยู่ครับผม เรือคันเบลเลอร์แล้วครับผมเราก็จะนอนบนเรือ คืนหนึ่งนะครับผม แล้วก็ไปถึงฟินแลนด์เดิน ชมที่ฟินแลนด์แล้วก็ตีเรือกลับมา อีกคืนหนึ่งนะครับผมไปตัวเข้าข้างใน ไป เช็คอินโหลดกระเป๋าครับผม อันนั้นมัน <laughs> เครื่องบิน
เป็นป่ามอดบ่น่ะเฮ้ย
ใช่
ป่ามอด
เออแมนแมน
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาบอก
เดี๋ยวครับผมเราได้เจอผู้ต้องหาแล้วครับ เราได้เจอผู้ต้องหา เราต้อง แอบถ่ายครับผมเราเจอป่ามดครับผมผู้ต้องหา ครับผม
สวัสดีครับ
โอ้โหสวัสดีครับ
เจอเด็กส่งยาแล้วครับผม
สวัสดีครับเป็นไง
สวัสดีครับ
ไปทำคดีสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เออ นี่น้องบาส
ครับผมครอบครัวป่ามดครับผมโอ้
ครับผม โอ้เพิ่งมาถึงกันเหรอครับ
เพิ่งมาถึงครับเพิ่งมาถึง
โอ้ปิดกล้องหนึ่งดีกว่า
อ๋ออ๋อไม่เป็นไร
ยาแล้วครับผม
ครับเป็นไง
ไปทำคดีสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เออ นี่น้องบาส
นะครับผมครอบครัวป่ามดครับผมโอ
เพิ่งมาถึงกั้นเหรอครับ
เพิ่งมาถึงครับเพิ่งมาถึง
โอ้ครับผม
ปิดกล้องหนึ่งดีกว่า
อ๋ออ๋อไม่เป็นไร
ครับผมผู้ต้องหาที่หลบหนีมาอยู่สวีเดนนะเอ้ย
แล้ว ใช่ครับ
ป่ามด
อ๋อต้องใช้พาสปอร์ตแล้วป่ะ
ก็เตรียมมาก็ที่จริงต้องเสียหนึ่งครับ
อ๋อ ผมมีแค่ชื่อคนนะ
เอาแล้วเพิ่งมากันใช่ไหม
แค่เพิ่งมาถึงเมื่อกี้ครับป่ามด
โอเคโอเคใช่
นี่ผมก็
เพิ่งมาลงตรงนี้พอดี
นี่ก็เหมือนกันเพราะว่าเออรู้สึกว่าพี่โก้แบบ
อันนี้ก็
พวกคนอื่นก็
ครับผม
เป็นโรคบาง
ครอบครัวของป่ามดนะครับผม
ก็
มาเจอพี่ใหญ่ของเรานะครับผมก็
นึกว่ากินข้าวกัน
อ๋อไม่เออโก้เขาก็
เดินทางไปฟินแลนด์ด้วยกันนะครับผม
ไปเออเขามี
นี่ครับผมน้องๆเราครับผมต้องเข้า
เออ
YouTube แล้ว
เดี๋ยวมาทีหลัง ก็สรุป แล้วเขามาก่อนอีก
อืม
<laughs> ก็ถึงตอนนี้ครับเพิ่งเช็คอินกัน
โอเคครับผมนี่ครับผม
ดีครับไป
โอเคครับเช็คอินครับผม
เช็คอินยังครับ
เช็คอินเรียบร้อยพวกผมก็เนี่ย
ผมก็ต้องเช็คเหมือนกันเนี่ย
อืม
โอ
พอดีเลยเดี๋ยวรอ
เคครับผมเดี๋ยว เช็คอินกัน นี่ครับผม
ก็แค่บอกชื่อ
เช็คอินครับผม
อ่ะอีกคนหนึ่งอีกคนหนึ่งอ๋ออีกคนหนึ่ง
นี่ครับผมพี่โจ้ครับผมมาจากฟินแลนด์นะครับผม
มากันกี่คนนะจาก
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เมื่อกี้เขาเหี่ยวอยู่ล่างๆมือ
มาสกิดเลย
บ่ยางผ่านกระจก
อ๋อโอ้เนี่ยครับผมมาจากฟินแลนด์นะครับผมเจอกลุ่มเดียวกันวันนี้จะมาเยอะนะครับผมวันนี้เพื่อนๆมาจากหลายทิศหลายทางครับผมทั้งสต็อกโฮล์มพวกผมก็มาจาก
อ๋อโอเคเพื่อนๆจากทำงานด้วยเพื่อนๆทั่วไปด้วยใช่ไหม เขากลุ่มกลุ่มเรานี่มี บอย
ปูโรสนะครับผมฟินแลนด์ แล้วก็มาจากเดนมาร์กด้วยนะครับผมก็จะมาเจอกันบนเรือครับผมก็จะนั่งเรือไปเอ่อเดนมาร์กกันนะเอ้ยฟินแลนด์นะครับผมเดนมาร์กทุย
ไม่ใช่ไม่ใช่เอ
คลิปนี้ตัดยาวๆครับยันปีหน้าครับ
นั่นแหละครับผม เอ้ยอย่าพูดอย่างนั้นดิเดี๋ยวมันจะไม่มีคอนเทนต์ลง ครับผมเดี๋ยวรอรับเพื่อนๆนี่ครับผมมาอีกคนหนึ่งครับผม
เออสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ โอเคครับผมเดี๋ยว
ไปหาเบียร์กินครับ
โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้ก็ จะขึ้นไปบนเรือยอชต์แล้วนะครับผม
นะฮะ
เช็คอินแล้วครับผม
รอยังไง ถือว่า
เช็คอิน เข้าใน gate แล้วนะครับผม
เยเลย
คิว อาร์โค้ดเลย
ก็สแกนเลยครับผม ครับผม
ใช่ใช่ใช่ ก็อย่าง
เข้าประตูมาแล้วครับผม กลับขอนแก่นครับ <laughs> ไปฟินแลนด์ไม่ใช่ขอนแก่น
แค่นี้ลูก มาเอามาให้ป๊าป๊าเก็บคืน
ตัวครับผม ไปไปทางใดครับไปทางไหน
เขาไปทางไหนเมื่อกี้
ทางนี้เบิร์น
ใช่น้องโจ้ถือไว้ให้
เอาไปครับผม ลูกศรชี้ไปทางนู้นเราไป
เราก็ต้องแบบว่าเขาเรียกว่าต้องแหวกแนวหน่อย
แบกแนว
เขาเขาเรียกว่า outside the box
เอาใส่
ความคิดอย่างนี้เขาเรียกว่า outside the box
ขึ้นนี้อ่ะป่าพัดใช่น่าจะขึ้นนี้ แล้วมันจะให้เราอ้อมทำไมวะ อย่างวะ
เป็นพิ
ใช่ครับผมขึ้นเลย ครับผมนี่เอาลุงพล
คนไทยป่ะครับ
เออคนไทยครับโอ้ยรถ อ๋อครับผม ขึ้นบันได อ๋อพระเจ้าเฮ็ดยังไงว่าบันไดมันคือขยับเองได้
เฮ้ย
เข้ากล้องหมดเลยเสียงล้อไอ้กระเป๋ามันเนี่ย เปลี่ยนเป็นขึ้นเรือ ขึ้นเครื่องบินกลับไทยเลยป่ะเนี่ย ผมก็จะมี การตรวจความปลอดภัยนะครับผมมีตำรวจตำรวจ
ยาว
เป็นไรครับผมเรามี
ตัดยาวๆครับเดี๋ยวไปเจอ
หัวหน้า หัวหน้าป่ามดครับผม เขารู้จักครับผม เป็นเด็กฝึกเขาทั้งนั้นเพื่อนเด้อ เรื่อยๆครับผมเพื่อน นี่ก็จะต่อแถวครับผม โอเคครับผม โอเคเก็บแบตไว้ก่อน
นี่นะครับผมก็จะเป็นเรือที่ เราจะเดินทาง BELL BIKER จองเรือลำนู้นไว้ครับ
กำลังซ่อมอยู่
ด่านเยอะเหมือนกันนะป่ะ
ใช่
<laughs> ตรวจยิ่งกว่าสนามบินอีก ก็ดีนะ
ก็ดีนะครับเพราะว่า
ดีดี
ช่วงนี้ยิ่ง เขาก็ต้องการพนักงานเพิ่มอีกเพราะว่า
อืม
เอ่อ สิ่งที่เขาเรียกว่า beslag ปีที่แล้วก็ได้ไม่กี่ร้อยโลเอง
อะไร
แต่ พวกยาเสพติด
อ๋อเยอะ
แล้วคิดดูเอาที่เราตรวจได้ประมาณเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อ่าอ่า
มีเท่าไหร่
ผมเสียงดัง นี่ครับบรรยากาศเข้าเรือครับ โอ้โห ยอด
อันนี้ป๋าโก้
อ่า สู้
ก็
สวัสดีครับผม บาสครับ
นี่ครับ
บ้านสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ไฮไฮ ออส
เพื่อนแต่เป็นเหมือนพี่น้องกันครับโตมาด้วยกัน
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับ
อันนี้ BELL BIKER น้องบาส
เอ้ยกล้องเจอกล้องผีเจอผี
แต่ว่าเอ่อคิมกับเอ่อ เอ่อบอล ยังอยู่ในเมืองอยู่เหรอ
พี่บอยเหรอบอยอยู่ในกำลังมา
กำลังออกมาเนาะอ๋อโอเคโอเคใช่ใช่
แล้วพี่บอลก็กำลังนั่งแท็กซี่มาจากสนามบิน
อืมโอเคโอเค ครับเดี๋ยวเราก็เอาของไปเก็บในนี้แล้วก็
ใช่ใช่
ไปนั่ง
จุดนัดพบกัน
นั่งดื่มแก้คอแห้งที่ไหน
โอ้ ใครแน่ โอเค
ไป ไปรอ
โอเคครับ
ตรงไหนปะ